สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ บ้านสวนก็ จะพาเพื่อนๆมาชมผักไฮโดรโปนิกที่บ้านสวนลองปลูกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็เลย พาเพื่อนๆนะคะมา ชมต้นกล้าผักเล็กๆที่เราเอาลงหลุมไว้แล้วนะคะ อาจจะไม่มีขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบ้านสวนทดลองทำนะคะ อันนี้เป็นผักสลัดกิน red cos นะคะเพื่อนนี่เป็น red cos เนาะ ส่วนตรงนี้เป็นกวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะเพื่อนๆ นี่กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ อันนี้มีอยู่2ขวดก็เลย ลองใส่2ขวดดูเนาะ มีอยู่3ลังด้วยกันนะคะ 3ลังกับ2ขวด อันนี้เป็นผักสลัด เรดคอร์สนะคะ อันนี้โตแล้ว เริ่มโตแล้ว ส่วนข้างในนี้นะคะ เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือผักชีฝรั่ง ไม่รู้ว่า เขายืดหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าเราลองปลูกครั้งแรกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ กวางตุ้งดอกไม้ไฟ ติชมกันได้นะคะเพื่อนๆ ที่บ้านสวนลองปลูกเพราะว่ามันมีน้ำยาหญ้าเขาได้ปุ๋ยน้ำมานะคะหญ้าเขาได้ปุ๋ยน้ำมาเราก็เลยเสียดายน้ำนะคะเสียดายน้ำปุ๋ยน้ำอะค่ะเราเสียดายเราก็เลย สั่ง ไอตัว อันเนี้ยค่ะสั่งไอตัวเนี้ยมานะคะเพื่อนๆตัวนี้ ฟองน้ำหญ้าเขาก็ได้มาเนาะเราก็เลยเอามาลองดูนะคะ เรามีเมล็ดผักอยู่แล้วเราก็เลยลองดูค่ะ เดี๋ยวบ้านสวนจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันครั้งต่อไปนะคะ